บรรยากาศบานบ้านต้นไม้ทุกคนส้มจุกกับส้มฉุนนอนกอดกันสบายใจฝนคึมๆึมนะคะบรรยากาศดีมากเลยทุกคนเหมาะแก่การนั่งแบบว่าชมบรรยากาศในไร่ในสวนนะคะฟังเสียงนกเสียงกาเสียงไก่ ผ่อนคลายค่ะทุกคนช่วงนี้ก็จะพาชมในสวนบ่อยๆนะคะเพราะว่าต้นไม้เขียวชอุ่มค่ะพี่นาก็อดไม่ได้ที่จะเก็บภาพมาให้ชมกันเนาะบรรยากาศดีๆค่ะทุกคนนี่อันนี้ต้นประดูใหญ่นะคะ ยากาศดีมากอันนี้ก็เป็นฟาร์มแพะน,น้อยๆของเรานะคะอยู่ตรงนู้นอันนี้บานต้นไม้ก็สูงอยู่บนนี้ชมแล้วชมอีกค่ะอยู่ในไร่ในสวนไม่ได้ไปไหนนะคะก็จะพาชมแต่บ้านสวนบ้านต้นไม้เนี่ยทุกคนใครชอบเหมือนกันก็คงจะไม่เบื่อเนาอนี่สมจุกกับต้มฉุนนะคะ อันนี้ก็จะมีต้นแสดาโผล่มาอย่างนี้นะทุกคนนี่ต้นแสดาเสียงพ่อไก่แจ้ของพินาก็ขันบรรยากาศดีมากค่ะอันนี้ก็มีบันไดลงไปนะคะบันไดนี้ก็ไปข้างล่างค่ะลู้เลยไปฟาร์มแพะนู่นเลยนะคะทุกคนข้างหลังฟาร์มก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาน,นะทุกคนเนาะ ป่าก็จะเยอะแต่ว่าเราทําให้เตียนเตียนยุงก็จะไม่มีนะคะทุกคนน้อยมากค่ะนี่ค่ะต้นไม้ก็จะเขียวชุ่มแบบนี้เลยช่วยงามเป็นภาพที่สวยมากนะคะพินาละหลงไหลจริงๆกับต้นไม้เขียวๆเนี่ย เป็นยากาศดีมากจ้านอนกันสบายใจเนะทุกคนอันนี้เป็นเตียงไม้ที่คนสวนเป็นคนทำนะคะคุณปู่เป็นคนทำ ถ้าใครอยากได้เออบรรยากาศร่มรื่นสบายๆห่างไกลเสียงรถเสียงคนพูดคุยก็เข้ามาในสวนได้เลยทุกคนสำหรับใครที่มาจิบกาแฟบ้านตวนฟาร์มเนาะก็อยากจะเดินเข้ามาข้างในก็ได้เลยนะทุกคนจากหน้าบ้านมาถึงท้ายสวนนี่ก็ไกลพอสมควรนะเนื้อที่ก็ประมาณไล่เสร็จๆคะ่ะทุกคน กอน,นี้ก็จะเป็นเอบ้านของสามแสบนะคะแมวสามแสบของพินาจะอยู่หลังนี้นะคะขันได้ใจจริงๆ,จงๆเจ้าไก่แจ้ของพินาขอบคุณจ้าเอาใะได้ดูนิดนึงเนี่ยต้นมะกรูดนะทุกคนมะกรูดเข้อเองลงไปอย่างนี้ใช่ไหมแต่บอกว่าโอ้โหลูกดกมากเลยนะ น่ะเอนนะ็นเอ็นน่ะกิ่งมะกรูดนะคะนี่ต้นเขาอยู่นี่ค่ะนี่ต้นมะกรูดอยู่นี่นะข้างล่างก็จะเป็นชิงช้านะคะ